หนึ่งสองสามสี่ เนาะ ตอนนี้ท่านเจ้าภาพหลักที่เป็นประธานในพิธี คุณโยมอานัท อำนวยพล กำลังจุดธูปเทียนเครื่องบูชา ที่ ด้านหน้าโต๊ะบูชาเครื่องบวงสรวง ญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททุกทุกท่าน จะได้อนุโมทนาสาธุในความ เป็นบุญในความเป็นมงคล ท่านเจ้าภาพหลักท่านประธาน พร้อมด้วยท่านประธานในพิธีท่านสมมาตรโพธิ ปลัดจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยคุณนายได้ ประกอบพิธี ด้านหน้า พระวิหารเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว จากนี้จะได้เข้าสู่ พระวิหารหลวงพ่อพระพุทธอนัตติพล เพื่อจะได้ประกอบพิธี เป็นลำดับสืบต่อไป ในการนี้กราบนิมนต์พระสงฆ์ เถรานุเถระที่ได้กราบ นิมนต์เป็น องค์เจริญพระพุทธมนต์ นะครับนิมนต์พระสงฆ์เถระ ที่อาราธนาเป็นองค์เจริญพระพุทธมนต์ได้เมตตาขึ้นสู่ อาสนะพิธีนะครับเพื่อจะได้ ประกอบพิธีเป็นลำดับสืบต่อไป ซึ่งพระสงฆ์เถรานุเถระนะครับได้รับความเมตตา จากพระเดชพระคุณ หลวงปู่พระมงคลวชิรกิจธาดา เป็นมงคล กับคณะสงฆ์ญาติโยมนะครับและในส่วนของพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี ท่านอาจารย์เจ้ามหาบุญเอกปัญญาสิริเปรียญธรรมเก้าประโยค รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พระสังฆาธิการ ในเขตปกครองจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ขออนุญาตได้ กราบนิมนต์นะครับ
ผู้ใดล่ะบักลาครับยังวันเศร้าบ่จ้ะนี่
ชื่อจากต่อไปนี้นะครับ หลวงพ่อพระสงฆ์ศรีวิสุทธิมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี
ร้อนมากร้อนมาก
ท่านเจ้าคุณพระศรีรัตนาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี